สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนทุกคนนะครับทำ quest ในส่วนของ Abyssal Trial ตรงนี้นะครับทุกคนนะก็คือเป็นตัวละครใหม่นะหลังจากที่เราเนี่ยทำสองตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมครับสองตัวนี้มันเกี่ยวข้องกันนะเผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปนะครับถ้าเกิดอยากได้ตัวละครตัวนี้ต้องทำอันนี้มาก่อนนะครับแต่ว่าตัวละครชิซุยนะครับผมหรือว่าอุจิวะชิซุยจากเอ่อ anime เรื่องนารูโตะนะครับตัวนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกันนะครับทุกคนสามารถทำแยกได้เลยนะครับอารมณ์เหมือน Abyssal Trials เนี่ยมันจะเป็นเหมือนพวก quest Godly แต่ว่ามันง่ายกว่านะครับทุกคนที่มองอย่างนี้นะเพราะว่าเห็นปะ Godly เนี่ยมันก็จะเป็นตัวละครที่โชว์แบบนี้เห็นปะมีหลายตัวแล้วก็อันนี้เป็นอันที่มาใหม่นะก็คือมาได้สักพักแล้วแหละแต่ว่าตัวเนี้ยเพิ่งมาใหม่นะครับทุกคนนะสำหรับตัวชิซุยนั่นเองนะครับทุกคนนะ quest เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดเท่าไหร่มีแปด quest นะครับทุกคนถ้าเราทำเสร็จแปด quest เนี่ยเราก็จะได้ของตามนี้เลยของ Evo แล้วก็ตัวละครแล้วก็ในส่วนของ Pearl สามอันนั่นเองนะครับทุกคนนะอ่ะ quest นะครับนะมีอะไรบ้างนะครับทุกคนนะอันดับแรกเนี่ยเริ่มที่ quest แรกง่ายๆเลยก็คือเราต้องไปเคลียร์ portal ที่ชื่อว่า No Name Planet นะครับสามสิบเกมนะครับนะจะเล่นเอ่อ act ไหนก็ได้นะตั้งแต่ act หนึ่งถึง act ห้ารู้สึกว่ามันจะมีหก act นะครับทุกคนสำหรับ portal เนี่ยให้ทุกคน warp ไปที่หน้า raid ก็ได้นะเผื่อใครงงนะแล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับผมทุกคนมันจะมี เอ็น พี ซี นะครับที่ชื่ออลูคาดนะเนี่ย เอ็น พี ซี ที่เป็นตัวอลูคาดเนี่ยมันจะยืนอยู่ตรงนี้มันจะเกิดทุกสามสิบนาทีนะครับทุกคนแล้วก็มันจะยืนอยู่เนี่ยแค่สิบนาทีนะมันจะมีประตูขายอยู่ที่ตรงเนี้ยตลอดนะตอนที่มันเกิดนะมันจะมีประตูที่ชื่อว่าเอ่อ no name นะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูมันจะมีประตูที่ชื่อว่า no name นะอย่างพี่มี tier ห้าอยู่นะครับมี no name แล้วก็จะมีประตูที่ชื่อว่า void นะครับผมเนี่ยจะมีขายอยู่สองอันแต่ว่ามันจะขายที่ tier หนึ่งนะเนี่ยมันจะขาย tier หนึ่งนะที่พี่มีนะเห็นปะอันนี้คือ tier หนึ่งนะทุกคนอ่า tier หนึ่งมันจะ drop ของอะไรตามนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็เล่นไปเรื่อยๆจนถึง tier ห้า tier หกก็ว่ากันไปนะอ่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเล่นแค่ tier ไหนก็ได้นะให้มันได้สามสิบเกมนะถ้าเราจะปลดตัวละครตัวนี้นะทุกคนอืมแล้วก็ quest นี้ก็ง่ายๆนะครับให้เราไปลง Elemental นะครับผมก็คือไปเล่นธาตุนะครับนะสิบห้าเกมธาตุอะไรก็ได้นะครับเขาไม่ได้บอกนะว่าธาตุอะไรนะก็ warp มาที่ Challenger ใช่ปะเอ่อตรงนี้ว่าทำไมของพี่อยู่ๆมันก็หายไปวะนี่นะทุกคนก็มาเล่นอันนี้นะอันเนี้ยเขามีปรับเข้ามาใหม่ด้วยนะทุกคนนะเหมือนว่ามีเวลาแล้วก็อันเนี้ยถ้าเราไปเล่นเนี่ยเราจะ boost Essence ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะถ้าเราไปเล่นตามเวลาที่เขาบอกตรงนี้นะครับทุกคนนะเราก็เล่นสองอันนี้ก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเพิ่มอยู่นะแล้วก็มันมีระดับใหม่เข้ามาก็คือเป็น Insanity นะครับทุกคนนะถ้าเราเล่นเนี่ยมันจะได้ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบสี่ ที่มันได้เยอะขนาดเนี้ยเพราะว่ามัน boost ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนปกติมันจะได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า นะครับนะแสดงว่าอันนี้เขาคำนวณไว้ให้แล้วนะครับอ่าอย่างอันเนี้ยเอ่ออันเนี้ยมันไม่ได้ boost ใช่ปะมันจะขึ้นแค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า นะครับประมาณนี้ก็เล่นธาตุอะไรก็ได้นะครับทุกคนนะมาลองเล่นกันดูนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้เลยจากนั้นนะครับทุกคนจากนั้นครับ quest ต่อไปนะ quest เมื่อกี้ถือว่าง่ายนะเออ quest เมื่อกี้ถือว่าง่ายเพราะว่าจริงๆเราเล่นระดับอะไรก็ได้ขอแค่เล่นสิบห้าเกมเนาะ แล้วก็ quest นี้นะครับเราจะได้จากตอนที่เราเล่นประตูอยู่แล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวพี่เคลมนี้ก่อนเลยแล้วกันจะได้ไม่งงนะอันนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยไปทำนะครับอันนี้เนี่ย Prodigy Crystal นะครับทุกคนนะก็คือเราจะได้จากการที่เราเล่นประตูนี้อยู่แล้วเห็นปะอ่ะ tier ห้านะครับจะได้ สิบสองถึงสิบแปด อันนะครับทุกคนนะแล้วก็ถ้าเล่น tier ห้าเนี่ยมีโอกาสนะได้ประตูนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ tier หกนะประตู tier หกเนี่ยการันตีที่ สามสิบ เกมนะถ้าเราเล่น tier ห้าอ่าสามสิบ รอบจะได้ประตู tier หก หนึ่งบาร์นะครับแล้วถ้าเราเล่นประตู tier หกเราก็จะได้ตัวละครอันนี้เสริมให้นะเราจะได้ตัวละครอ่าแคลนะแคลกับแคลฟูนะทุกคนนะก็คือเราจะได้ตัวละครนี้เดี๋ยวพี่เปิด evo ให้ดูนะเนี่ยเราจะได้สองตัวละครนี้ถ้าเราเล่นประตู tier หกนะแล้วก็ evo ขึ้นไปจะเป็นร่าง Super Sister นั่นเองเป็นตัวละครที่มาใหม่ในอัปเดต log นี้นะครับนี่เป็นอัปเดตเท่าไหร่เนี่ยอัปเดตห้าสิบสี่เลยทุกคนประมาณนี้นะทุกคนอันนี้พี่เสริมให้นิดนึงนะครับทุกคนแล้วก็ต่อไปนะครับ quest ต่อไปเนี่ยพอเราครบสี่ร้อยแล้วใช่ปะ quest นี้ก็คือให้เราฆ่านะครับบอสยี่สิบห้าตัวในโหมดอะไรก็ได้นะอันนี้น่าจะง่ายมากๆนะบางทีเราไปเล่นอย่างอื่นเนี่ยเราก็ฆ่าครบแล้วนะยี่สิบห้าตัวนะครับอันนี้ก็เคลมไปเลยแล้วอันนี้คืออะไรนะครับทุกคนคืออันเนี้ยคือเราต้องฆ่ามอนเนี่ยภายในหนึ่งวินะก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการฆ่ามอนโดยการ one hit อะ one hit one shot อะไรประมาณนี้ทุกคนก็คือเล่นโหมดไหนก็ได้นะครับนะเอาแบบเอาตัวละครไปวางไว้หน้าจุดเกิดของมอนอะให้มันฆ่าให้ตายภายในหนึ่งวินะครับนะและอันนี้ก็ง่ายนะอันนี้ก็คือว่าง่ายนะเออง่ายมากๆนะเนี่ยทุกคนแล้วก็อันนี้ไป summon นะครับเนี่ย summon banner ไหนก็ได้นะทุกคนไปที่ summon ตรงนี้ใช่ปะแล้วก็ไปกดสุ่มเหมือนที่เราสุ่มทีละสิบทีนะทุกคนนะสุ่มทีละสิบทีเนี่ยก็สุ่มไปเลยนะครับนะสิบห้าครั้งก็จะครบหนึ่งร้อยห้าสิบทีเอออยู่ๆไอ้บนหัวเนี่ย เอ็น พี ซี พี่มันหายไปทุกคนรู้ป่ะมันคืออะไรวะคือพี่งงหลายทีแล้วมันเป็นบั๊กของเกมหรือว่าพี่ไปกดโดนปุ่มอะไรหรือเปล่าวะสังเกตป่ะเนี่ยเห็นป่ะพี่มองไม่เห็นเลยชื่อพี่ก็หายเห็นป่ะชื่อบนหัวพี่ก็หายชื่อบนหัว เอ็น พี ซี ก็หายอันนี้คือปัญหาอะไรทุกคนเคยเป็นป่ะพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เกมหรือว่าพี่ไปโดนปุ่มอะไรหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่รู้นะใครรู้เสริมให้พี่หน่อยได้นะครับทุกคนนะเออประมาณนี้นะครับเอ่อแล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนนะ summon เสร็จแล้วใช่ป่ะทุกคนอันนี้คืออะไรนะครับมันให้เราเนี่ยทำการโจมตีศัตรูให้ติดสถานะ walk backward นะครับทุกคนนะห้าร้อยครั้งนะก็คือห้าร้อยครั้งก็คืออย่างเช่นจะพูดยังไง walk backward ก็คือเป็นการโจมตีแล้วศัตรูมันเดินถอยหลังอะทุกคนเออประมาณนี้แต่ว่าตัวละครที่ใช้ได้เนี่ยเออน่าจะเป็นที่พี่รู้นะก็คือเป็นตัวละคร Time King นะทุกคนก็คือเป็นตัวตัวนี้ก็คือตัวจูเลียสนะครับทุกคนนะตัวจูเลียสเนี่ยพี่มีหลายตัวเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะเอ่อตัวละครนี้นะร่างแรกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นร่างนี้นะมันไม่สามารถเอ่อเมื่อก่อนมันไม่สามารถ evo ได้แล้วตอนนี้มัน evo ได้แล้วนะครับนะทุกคนนะอ่าก็เอาร่างที่ evo เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าร่างที่ไม่ได้ evo มันได้หรือเปล่าอืม ร่างที่ไม่ evo นะมันไม่ตีติด backward นะครับทุกคนนะต้องเอาร่างที่ evo แล้วนะครับมันจะมีอ่า ability หรือว่าในส่วนของอ่า passive สิไม่ใช่ ability นะนี่ passive นี้นะครับ time king domain นะ enemy เห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยมันจะมี time เนี่ย time reverse นะครับเนี่ยก็คือจะติด walk backward นะครับห้าวิ cooldown สามสิบห้าวิอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับศัตรูหนึ่งตัวเนี่ยก็คือต้องเอาตัวเนี้ยที่พี่รู้นะตัวอื่นพี่ไม่แน่ใจว่ามีตัวไหนที่มันตีติด backward ได้หรือเปล่านะถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์เป็นแบบเสริมให้เพื่อนๆได้นะ สำหรับตัวนี้นะครับทุกคนหายังไงนะสำหรับตัว Time King ร่างแรกเนี่ยทุกคนก็ไปที่ summon ใช่ปะมันจะอยู่ตู้สามนะครับทุกคน banner สามนะแล้วก็กดไปที่คำว่า raid นะครับเนี่ยรอมันอยู่ตรงนี้นะครับรอมันเป็นระดับ ultimate ตรงนี้นะก็ค่อยสุ่มนะครับทุกคนนะมีการันตีด้วยนะถ้าสุ่มประมาณสามร้อยครั้งก็การันตีไปเลยนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วก็ของ Evo เนี่ยแต่พี่พี่ก็จำไม่ได้แล้วพี่เปิดให้ดูดีกว่าของ Evo มันต้องใช้อะไรบ้างนะของ Evo อ๋อมันจะใช้อันนี้หมวกอันนี้มันจะอยู่ในน่าจะเป็น raid หรือเปล่านะเออแล้วก็อันนี้ Light Essence สามร้อยหมวกอันนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูพี่ว่ามันน่าจะอยู่ในส่วนของ raid หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยเอ่อไม่ raid ก็ Legend Stage นะเดี๋ยวดูก่อนนะเอ่อ raid หรือเปล่าอ่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไหนไหนไหนนี่ทุกคนนี่อยู่นี่นะครับอยู่ในส่วนของ raid Ancient Dungeon นะครับ Act ที่หกนะนี่ Act ที่หกนะครับโอกาส drop สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเล่นสามสิบห้าเกมการันตีหนึ่งใบนั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้เลยอ่าเนี่ยทุกคนมาที่ raid merchant เกิดพอดีเลยครับพ่อค้าเกิดพอดีเลยพ่อค้าเกิดมันจะมีประตูเห็นปะขายอยู่สองอันสังเกตนะมันจะขายประมาณหมื่นกว่านะถ้าขายเป็นแสนนี่แพงไปนะพี่ก็ยังไม่เคยเจอนะเคยเจอแต่หลักหมื่นแล้วก็พี่จะมาซื้ออันเนี้ยแต่ว่ามันแพงว่ะสี่หมื่นเลยเหรอเออซื้อเถอะซื้อแม่งแสนเงินมีเยอะนะทุกคนโอเคเนี่ยแล้วแต่ใครจะซื้อหมดเลยก็ได้นะถ้าเกิดว่าใครมีเงินอ่าเงินโกเยอะเนี่ยซื้อเนี่ยซื้อไว้ก็ได้นะซื้อไว้อะไรแบบเนี้ยซื้อไว้ก็ได้นะครับประมาณนี้อ่าแล้วมันก็จะอยู่เท่าไหร่สิบนาทีนะสิบนาทีตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งนาทีนะอ่าประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคไหมแล้วก็ quest ต่อไปนะครับ Abyssal quest ต่อไปอันนี้ quest นี้จบแล้วใช่ปะ quest นี้มันให้เราทำการ stun มอนครับ สองพัน นะ สองพัน ตัวนะก็คือ สองพันห้าร้อย enemy นะต้องไปทำการ stun มันซะอะไรประมาณนี้ก็คือเราต้องเอาตัวละครที่ตี stun ได้นะตัวละครที่ตี stun ได้ก็คือยังไงตัว Time King นี่ก็ stun ได้นะถ้าง่ายสุดนะไคโดนะทุกคนอืม ไคโดร่างแรกเลยเนี่ยเอาไคโดร่างที่ยังไม่ได้อีโวเนี่ยพี่แนะนำร่างนี้แล้วกันนะเอาร่างที่ที่ยังไม่ได้อีโวไปเลยหรือใครมีตัวอื่นก็ได้นะเออขั้นไหนมันจะ stun ได้อ่าขั้นเท่าไหร่สี่ป่ะนี่ขั้นที่สี่นะตัวละครไหนที่มีเอฟเฟกต์เนี้ยเอฟเฟกต์นี้เป็นสัญลักษณ์ม่วงๆเป็นลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงอะไรแบบเนี้ยก็คือเป็นตัวละครที่จะ stun ได้ลูฟี่กอตลี่ก็ได้นะตัวที่พี่ขึ้นอยู่ตรงเนี้ยได้หมดเลยนะครับตัวที่พี่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้หมดเลยนะตัวละครนี้ก็หาง่ายนะเผื่อใครมีนะอันนี้ได้เลยอันนี้ต้องขั้นอะไรเนี่ยอ่าขั้นอะไรขั้นไหนขั้นสองป่ะขั้นสามนะตัวละครนี้ขั้นสามก็ stun แล้วนะครับนะตัวละครนี้เป็นตัวลับที่เข้าตู้อยู่ตอนนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็ตัวนี้ อีโวก็ได้นะตัวนี้ก็ได้เหมือนกันได้หลายตัวทุกคนลองหาดูนะเนี่ยลูฟี่ก็ได้เหมือนกันนะครับลูฟี่เท่าไหร่ลูฟี่ได้ขั้นขั้นห้านะครับลูฟี่ได้ขั้นห้าหรือว่าจะเป็นนี่ก็ได้นะทุกคนตัวนี้ตั้งแต่ขั้นแรกเลยปะเนี่ยตัวที่เป็นตั้งแต่ขั้นแรกก็ดีนะไม่ต้องอัพตัวละครนะตัวนี้หายังไงนะเผื่อใครไม่รู้นะตัวนี้ยังหาได้อยู่นะพี่เคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับ warp ไปที่ summon นะครับมันจะอยู่ในส่วนของทัวร์นาเมนต์นะครับทุกคนกดไปที่ shop ต่ออ่านี่ยังอยู่ตรงนี้นะครับของ Evo มันก็อยู่นี่นะทุกคนนะก็มาเล่นเอานะครับนะทุกคนนะเล่นได้นะเล่นได้นะแต่ เอ เอฟ เค รู้สึก เอ เอฟ เค ไม่ได้นะต้องเล่นมือเป็นตัวละครที่เก่งนะทุกคนเป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยน่าเสียดายนะที่ไม่มี blessing ป่ะตอนนี้ก็ยังไม่มี blessing นะครับทุกคนนะตัวละครนี้ก็คือ โกดีโรเจอร์นั่นเองนะครับทุกคนนะก็เอาไป stun ให้มันจบจบ quest ก็จบแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่กดเคมให้ดูก่อนปุ๊บนะครับตอนนี้พี่ก็จะเหลือ quest นี้นะเดี๋ยวพี่ค่อยไปเล่นนะสิบห้าเกมก็น่าจะใช้เวลาเล่นประมาณชั่วโมงกว่าได้อยู่มั้งสิบห้าเกมเกมหนึ่งก็ประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีประมาณเนี้ยทุกคนอ่ะประมาณเนี้ยเราก็จะได้ตัวละครนี้มาแล้วแล้วก็ได้ของ อีโว มาด้วยนะครับทุกคนโอเคไหมง่ายๆเลยอ่ะตอนนี้ก็เท่าไหร่ละ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสำหรับ Abyssal นี้นะพี่ว่าง่ายมากๆนะครับไปลองทำกันดูนะครับทุกคนเออแล้วก็ท้ายคลิปเผื่อมีคนสงสัยว่า blessing ที่พี่ใส่อยู่นี้มันคือ blessing ของตัวอะไรนะครับก็คือของตัวละครที่มาจาก Abyssal นั่นเองนะก็คือตัวละครนี้นะที่พี่ใส่อยู่นี่เห็นป่ะอันนี้ถอดอันนี้ใส่นะครับทุกคนก็คือจาก Abyssal นี้นะครับทุกคนนี่ Abyssal ตัวนี้นี่ก็คือตัวนี้นะกว่าจะได้ตัวนี้ต้องทำตัวนี้ก่อนนะครับทุกคน <laughs> โอเคไหมอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ